เป็นไง เป็นยังไง เฮ้ยเมื่อกี้นี้ผมกินนี่มีคนรู้ไหม ไม่รู้นะไม่รู้ไม่รู้นะ
ร้องใหม่ร้องใหม่
ไม่ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินผม ได้ยินเหรอ
รอรอไหน เวอร์เวอร์ เวอร์ จริงปะเนี่ย ไม่อยากชมเลย ไม่ชมนะฮะนะฮะ โอ้โห ตื่นเต้นนะเนี่ย ฮะ ถ้าพี่คิดถึงผมก็ Miss you too ฮะ ไปซี่เคสบ้าง โอเค นะฮะ โอ้ยจริงๆนิดเดียว ยังโกรธนะ ไม่โกรธนะไม่โกรธไม่โกรธเดี๋ยวติดไว้ก่อน เดี๋ยว60ค่อยมาแจ้งอีกทีนึง หมายถึงผม เฮ้ยเนี่ย60 60นะ นะฮะก็ บอกเลยว่าณตรงนี้นะครับผมในทุกอาชีพนะฮะ ก็นักเรียนนะครับเผื่อมีคุณครูก็ให้ช่วยติวได้นะครับติดต่อติดต่อได้ นะครับ เพราะว่าพวกเรานี่รวมกลุ่มกันนี่เรารักกันสามัคคีกันนะครับ ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ อ่ะ ยังไง อันนี้ลูกพี่เหรอครับอ๋อลูกพี่อ๋อ โอ้ย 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 น้องมีแววเนี่ยน่ารักอยู่นะฮะ แสดงว่าได้แน่ใช่ไหม ฮะ โอ้ย เขาถามว่าวันนี้พวกพี่สวยไหม ฮะ ใช้คิวหรือเปล่า วันนี้นะวันนี้นะ งานพวกเธอสวย โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะฮะ อ๋อนี่นะครับใคร ลงทะเบียนครั้งแรกนะครับผมได้อันนี้นะครับผมได้มา9ชิ้นนี่เราได้9ชิ้น ผมบอกเลยว่า ผมนี่ทำการบ้านมาอย่างดีนะครับ Triple Acid Peel มี3กฎด้วยกัน SA PSA PSA แล้วก็ Purify เอามันไม่มีกฎนี้เหรอ เอาไม่มีใช่ไหม ผมไม่มีนึกว่ามี โอ้โหฮะ อ๋อมีโอเคโอเคสรุป อ๋อมีสรุปมีเนาะโอเคโอเคแสดงว่าคำตอบเราไม่ตรงกัน โอเค อ๋อ โอเค โอเค เออ มีก็รัก อะไรนะไม่มีก็ไม่รักเนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อะไรนะอุ้ย มีคนบอกให้ผมใส่แว่นนี่ผมลืมไปเลยเนี่ยคือจริงๆนี่ผมเตรียมแว่นมาเพื่อที่มา Galaxy Express ไม่ได้ ไม่ได้ โหต้องไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์พี่ได้ ฮะ7 คำ7 คำเฮ้ยจริงๆนี่ผมฝึกนานมากเลยไอ้ท่อนรัวเฮ้ยจริงๆจริงๆจริงไม่ใช่ลาลาลานะแต่ว่าเป็นของผมเป็นลาลาลอยไปแล้วนะ เนี่ยโอ้โหมองไม่เห็น อะไรนะครับ จริงปะ น่ะมีคนเดียวนะเออ อะไรนะมี อะไรนะ อ๋อดาราอุ้ย ชีวิตนี้เป็นดาราเหรอ เนี่ย นี่ท่อนไหนนะท่อนไหนนะเพลงท่อนไหน ฮะ ตอนนี้เป็นพระรองอยู่รออยู่ ผมรออยู่นี่ อะไรนะฮะ เราอะไรนะ เขา อ๋อเป็นพระรองในใจเรา นี่ ฉันจะเป็นนางเอกค่ะ
ได้ลูกมา
พระรอง เอ้ยมันมีเดี๋ยวนะท่อนไหนนะ นางเธอดาวข้ามไปขออนุญาตพี่ดิจลานะครับผมไม่ได้มา อะไรนะครับอยากร้องอยากร้องอยากร้องให้ฟัง นางเธอดาวข้ามไปอยู่ที่ดาวไม่ได้ได้ไหม ที่ข้างๆยังว่างไม่อยากจะไปคนเดียวไปหัวใจ ก็จะออกเดินทางที่ไม่มีช่องทางเพียงคู่เป็นรักทั้งโลกที่เราจะได้มาเจอกันผู้วงวิ่งไปเลยเท่าไร แสงโน เอ้ เดี๋ยวหาว่า Diamond ร้องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออมันต้องอย่างนี้ ฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้หน่อย
นะ นะครับเมื่อกี้ไม่มีสตินะฮะ สติเพิ่งกลับมาสติเพิ่งกลับมาเป็นอีก character หนึ่งนะครับ character กำลัง นี่มีแต่คนน่าจะเป็นคำถามของใครหลายคนนะครับผม แบบช่วงนี้ Diamond เพลงไปถึงไหนแล้วนะฮะ กำลัง ก่อน ฮะ รอได้ใช่ไหมครับ มีอยากได้แนวไหนดีกว่านี่กำลังถามความเห็นนะครับ นี่ถ้าสมมุติว่าเพลงเร็วยกมือนะเพลงช้ายกมือนะ medium ยกมือไม่ medium ไม่เอาไม่เอาเอาเพลงช้ากับเพลงเร็วดีกว่า นี่ เอาเพลงช้าเพลงช้า นี่เพลงช้า อันนี้อันไหนเพลงเร็วเพลงเร็ว เออ อ๋อ เพลงช้าเพลงช้า เพลงช้า เพลงช้าไง เพลงช้าๆไง แบบ นะสองเพลงเลยนะ สองอัลบั้ม ขอคิดก่อนนะครับว่ามันเกินความสามารถผมหรือเปล่า แล้ว อันนี้ ขออัลบั้มก่อนได้ไหม ขออัลบั้มก่อน อยากไปคอนแล้วขออัลบั้มก่อนนะครับ
มาอัลบั้มมี fansign ด้วยได้ไหมอ่ะ
ขออัลบั้มก่อนนะครับ
ถ้ามีอัลบั้มขอ fansign ด้วยได้ไหม หมายถึงว่าถ้ามีอัลบั้มขอ fansign ด้วย
ได้ครับได้หมดเลยแต่ว่าขออัลบั้มก่อน โอเค ครับผมนี่เดี๋ยว เรา ไม่เจอกันนานมากเลยอ่ะ
ใช่
ผมว่าทุกคนเติบโตขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ
น้องจะบอกว่าพี่แก่เหรอลูก
ไม่เพราะว่า รูปที่แล้วอ่ะทุกคนยังเฮ้ยวันนี้สวยขึ้นนะเนี่ยเออ วันนี้สวยขึ้นนะเนี่ย เฮ้ยไหนเฮ้ยผมขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหมอ่ะถ่ายรูปไหม ได้ อ๋อ ได้ครับได้ ฮะอะไรนะ หน้า นี่แน่ นี่ผมไม่ดูเนี่ยนี่
น้องแต่งรูปเป็นไหมลูก
พี่เขา ไอ้นี่เลย ไม่ฟ้องแม่ครับ แต่ฟ้องแม่ดีกว่า ประกาศตามหาคนหาย เฮ้ย เอางี้เลยนะ
บอลเปิดเปิด บอลเปิดเปิดเปิด
เฮ้ย นี่ไง นี่เอาไปลง TikTok เอาไปลง TikTok
อ่ะเปิดอ่ะเปิด
มา ปะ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 5 4 3 2ปะกา เฮ้ เฮ้ อุ้ย เจ้าของเพลงได้ยินนี่ดีใจตายแล้วเนี่ย ดีใจครับดีใจดีใจขอโทษ ได้ครับนี่เดี๋ยวขอถ่ายรูปกับผู้บริหารแป๊บนึงนะครับ
ได้ค่ะ ยิ้มหวานหวานนะคะได้เลยค่ะ หล่อคู่เลยค่ะ
โอเคครับผม ก็นะครับพี่ๆเขาให้เวทีตรงนี้เป็นของเราแล้วนะครับผมก็มีเวลาที่จำกัดนะฮะก็จริงๆก็ นะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มานะครับงานคิวในวันนี้เราก็มาให้กำลังใจกันนะครับผมแล้วก็หวังว่าทุกคนนะครับจะลงทะเบียนนะครับ ก็ นะครับไว้โอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับผมเชื่อว่าอาจจะไม่ใช่แค่นี้แน่นอนนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ support มาตลอดนะครับผมแล้วส่วนเรื่องเพลงนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับไม่ต้องเป็นห่วง ครับผม ครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคนขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
บ๊ายบาย เก่งมากลูกบ๊ายบาย